เออจริงๆก็เตรียม วันนี้เตรียมมาเล่นกับเขาก็รู้อยู่ว่าช่วงนี้ฟอร์มเขากลับมา ทำได้น่ากลัวเหมือนเหมือนอย่างฤดูกาลที่แล้วนะครับแล้วก็แมตช์ที่แล้วแมตช์ก่อนที่จะเจอเราเขาก็ เกมรุกก็เห็นอยู่ว่าเขาเขาเรียกอะไรจัดจ้านนะครับเขาจริงๆก็เตรียมมาแล้วแต่ว่า เราไปโดนลูกแรกนะครับแล้วเรียกมันยังไงไม่ได้ความผิดพลาดมันเป็นลูกอุบัติเหตุมันไม่ใช่ลูกที่แบบ ที่ต้องแบบว่าเขาขึ้นเกมมาสวยงามแล้วยิงอะไรยังไม่ใช่มันมันเป็นลูกที่เรา เอ่อ อาอุบัติเหตุแล้วกันนะครับพอพอ พอเสียประตูมันก็เราเล่นในบ้านก็จะเอาคืนนะครับมันเป็นมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับว่าจะต้อง เอาคืนให้ได้แล้วก็ประจวบกับ นักเตะเองก็มี อาการ หม่องก็อยู่ๆก็ มีอาการไม่ไม่ไม่สบายขึ้นมาก็เกมก็เลย เปลี่ยนไปเลยอะไรที่วางไว้ ก็ตั้งแต่ซ้อมแล้วตั้งแต่ซ้อมเมื่อวานเมื่อวานซืนก็ ตอนซ้อมเจลบจริงๆเขาเจ็บวันนี้ฝืนให้ลงไปเล่นช่วยทีมนะครับก็ มันมีอะไรเยอะแต่ไม่ได้ว่าเป็นข้อแก้ตัวนะครับวันนี้ จริงๆแล้วก็ไม่ควร ถึงจะแพ้ก็ไม่ไม่ควรเดินโดนเยอะอ่ะมัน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 เยอะนะครับก็เข้าใจแล้วก็ต้องชื่นชมเมืองทองด้วยวันนี้มันเขาก็ ฉวยโอกาสทุกครั้งที่เราผิดพลาดนะครับแล้วก็ทำได้ทุกครั้งนะครับต้องชื่นชมเกมรุกเมืองทองด้วย แน่นอนนะครับแน่นอนมันมีบอลถ้วยซึ่งพุธนี้ก็ต้องไปเยือนขอนแก่นอันนี้ rotation แน่นอนเพราะเรา เอ่อเรายังอยู่ในสถานการณ์ที่ ที่ลำบากอยู่เราจะเราก็คงต้องโฟกัสอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับก็คงต้องเป็นลีกเป็นหลักนะครับ บอลถ้วยก็ก็ต้อง rotation ไป
หลายคนเป็นห่วงครับลำพูนต้องบอกว่าตัวนี้เหมือนกับที่โค้ชโอ่งเคยบอกว่าขาดกองหน้าตัวที่จะจบสกอร์ไอ้ตัวเนี้ยมองไว้ไหมครับสำหรับเลขสอง
อ๋อแน่นอนคุยกันอยู่แล้วครับคุยกันอยู่แล้วเรื่องนี้ นะครับคุยกันตลอดแล้วก็คุยกันมาสักพักหนึ่งแล้วสักพักใหญ่แล้วด้วยตั้งแต่เห็นว่าเรา ไอ้เรื่องการ จบสกอร์ pattern การเข้าทำอะไรเรามีนะครับแต่ว่าความเด็ดขาด การจบสกอร์เรายัง ค่อนข้างไม่มีประสิทธิภาพน้อยนะสังเกตได้จากที่เราได้ประตูน้อยนะครับมันก็เลยไอ้เรื่องการเปลี่ยนแปลงมันมีอยู่แล้วนะครับการเพิ่มเติมมันมันแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งคุยกันตลอดนะครับกับผู้บริหาร
อยากฝากอะไรถึงแฟนบอลราชันโพขาวหน่อยครับวันนี้
ก็วันนี้ก็ ขอโทษจริงๆนะครับโดนเยอะก็ ผิดที่ผมเองผมสั่งแรกเอง คือเราก็ หวังจะได้คืนบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็มันก็ทำให้แบบมีช่องว่างมีช่องโหว่มีความผิดพลาดเกิดขึ้นนะครับทำให้เขา ได้ประตูเรา แทบทุกช็อตที่ที่เราผิดพลาดนะครับแต่ก็ไม่ได้โทษน้องครับอันนี้อันนี้ถ้าจะโทษต้องโทษโค้ชเพราะว่า เราสั่งลุยเองเปลี่ยนระบบการเล่นด้วยอะไรเงี้ยเป็นสี่สามสามก็กะ กะว่าจะมีได้บ้างอ่ะมันก็เลยผลออกมามันก็เลยเป็นอย่างนี้ก็ต้องฝากขอโทษด้วยนะครับที่ทำให้ผิดหวังแต่ว่า ส่วนตัวแล้วยังคิดว่า เรายังมีโอกาสนะถ้า สี่แมตช์สุดท้ายนะครับ ถ้าเราเก็บแต้มได้ อย่างที่เราคิดกันไว้สัก สิบ อ่ะสิบสามสิบสี่สิบห้าแต้มนะครับ มันก็ เราก็ยังมีโอกาสเยอะเพราะว่าเลขสองแน่นอนทีมต้องดีขึ้นแน่นอนผมมั่นใจเพราะว่าเราคุยกันแล้วด้วยเก็บตัวผู้เล่นไปบ้างแล้วด้วยนะครับที่ดิวไว้ด้วย ก็มีแล้วครับเลขสองน่าจะดีขึ้น ไม่ไม่ไม่ใช่น่าจะดีขึ้นเลขสองต้องดีขึ้นครับ
โอเคขอบคุณครับ